อิมินาสกะเรนะพุทธังอภิปูชิยามิอิมินาสกะเรนะธัมมังอภิปูชิยามิอิมินาสกะเรนะสังฆังอภิปูชิยามิอะรังสะมะสะพุทโธภะคะวาพุทธังกตังปิวาเตมิสวาขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนมัสสามิ สุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภควาโตอาระโตสมมาสมพุทตสสะนะโมตัสสะภควาโตอาระโตสมมาสมพุทตสสะนะโมตัสสะภควาโตอาระโตสมมาสมพุทตสสะผู้ธังสนังขจฉามิเตมังสนังขจฉามิสังขังสนังขจฉามิ tiampik putang ser nangkat chamituk tiyapitamangser nangkat chamituk tiang pi senggang ser nangkat chami Ta tiyapik putang ser nangkat cami tak tiangpit temangser nangkat cami tak tiammpi senggangser nangkat chami Itip bisa wekawarang semaemhawi jajaran sam penuh su keorokak Wi no terrooriatamasatawak menu seangng putha pewate. ສະຫວາຂາໂຕພະຄະວະຕາທັມໂມສັນທິທິໂກອາການິໂກເອກິປະສິໂກໂອປະນາຍິໂກປະຕະຕັງວະທິດຕະໂພວິນຍຸເຫເຕສຸປະຕິປັນໂນພະຄະວະໂຕສາວະກະສັງໂຄອຸຈຸປະຕິປັນໂນພະຄະວະໂຕສາວະກະສັງໂຄຍະຍະປະຕິປັນໂນພະຄະວະໂຕສາວະກະສັງໂຄສາມີຈິປະຕິປັນໂນພະຄະວະໂຕສາວະກະສັງໂຄຍະກິດທັງຈັດຕາລິປຸຣິດໄສຍຸກຂານິອັດທະបុຣິສະບຸກຄະລາ เอสัพพกวะโตสาวกสังโฆอหุเนยโยปหุเนยโยตกิฏเนยโยอัจฉริยกรณิโยอนุตรังปุญญกเหตังโลกสัตเต สักเหกเมตจรุเปกริสิคราตเตจันตริกิวิมานีที่เปรตทถจะกขเมตรรวณคหะเนเคหวตุมใิเขเตผุมมใจยันตุเทวาชะลัทธลวิสมยยกคขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัฒนังสาธุโวเมสุนันโต ธรรมสวณนกโรอายาพันตันตาธรรมสวนกโรอายาญพันตันตาธรรมสวนกโรออาญพันตันตาข้าพเจ้าขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จมาอยู่เหนือก้าวเหนือผม ขออ um um ัญเชิญพระผมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพลายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานนาคเสด็จมาเป็นใส่สังวานขออัญเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดพายใดอย่าได้เบียดเบียนบิคาอย่าได้ประมาทพราพรังขอเชิญคุณครูแต่คนล้งพระฤาษีต้องลอยแปดองค์คุณครูอยู่ในธรรมจงมาช่วยอวยพระพรใช้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญครูปุรศีนารอดครูปุรศีนารายครูปุรศีเตาว,วครูปุรศีตาไฟครูปุรศีปรายโกติและครูปุรศีทัศนมงคลและฤษีทั้งร้อยแปดพระองค์อีกทั้งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญบิดามารดาครูบาอาจารย์และองค์เทพเทวาเทกดาเทวดานางฟ้าน,นางไม้ทั้งหลาย ในทุกพบทุกชาติที่ข้าพเจ้าเคยมีขอให้ท่านทั้งหลายอีกทั้งเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตยอยู่ในสถานที่แห่งนี้จงมาช่วยข้าทําการในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงช่่ยประสิทธิภาสาพระคาถาอาคมให้แก่ขพเจ้าอีกทั้งขพเจ้าขออเชิญครูสั่งครูสอนครูพักหลักจาครูว่านครูยาครูตำหรับครูตำลาครูพระคาถาอาคมครูอักอขระเรขยันจนจบหมดสิ้นที่ขพเจ้าได้เคยล่ําเรียนและศึกษามานับตั้งแต่อดีตชาติจนถึงในปัจจุบันชาตินี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงช่วยประสิทธิ์ภะสาพระคาถาอาคมอักอขระเรขยันให้เกิดมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจศักดิ์สิทธิตามพระคาถาอาคมอักขระเรขยันนั้นๆ พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิสารพสิทธิ์พระวันตุเมสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะปะกวาโตอะรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิมาสมิงกายเอกสั่งโรมาณ์นักทันตาตะจวมังสังนารุอาทิอาทิมิจังวกั้นเติยังยักคานังกิโรมังกังปีอากังป้าสังอันตังอันตะคุณังอุตริยังกริสังปิตังเสมังบุปโพริตังเซโตเมตุอสุวะสาเกโรสิงคานิการสิกามุตังเมตเกมตุรงคันติอิติปรมิตาทิงไซติสเปนจมัคตาอิติโพธิมนุปโตอิติิสโฉเตินโม ati ima semingka ye ke saro mana khatan ta ta tu mang sang na ru ati ati min chang wa kang ate yang yakana ki ro ma kang pia papa sang tangan ta kun nang utari yang keri sang pit tang semang bu pori tang se to me to asu wa sa sing khani kala sik kam tang maturung kan iti paramita ting sa iti sabnyu ma khata ati puti mon pato iti, iti piso cha ati ima semingka ye ke saro mana khatan ta ta tu mang sang na ru ati ati min chang wa kang ate yang yakana ki ro ma kang pia papa sang tangan ta kun nang utari yang keri sang pit tang semang bu pori tang se to me to Sengkani kani si kamu tang mateki meturung iti paramitating tating sa iti makata iti poti menu iti piso cetai namu Ma aku si wang puma kitang mani ma akat saya akat sahi ehi kitang yang mama mani mama ma aku si wang puma kitang mani ma akat saya akat sahi ehi kitang pi yang mama mama yang mama ma au si wang pema citang mani ma akat saya akat sahi ehi citang pi yang ma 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 yang ma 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 au si wang pema citang mani ma akat saya akat sahi ehi citang pi yang ma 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 yang ma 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 au si wang pema citang mani ma akat saya akat sahi ehi citang pi yang ma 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 yang ma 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 a u si wang pum ma ti tang ma akat ma akat pi yang ma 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 yang ma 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 a u si wang pum ma ti tang ma akat ma akat pi yang ma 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 yang ma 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 a u si wang pum ma ti tang ma akat ma akat pi yang ma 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 yang ma ma มาอุสิวังพุมมาจิกตังมณีมาอาคัชายะอาคชัยเหิเอหิกิตตังปิยังมะมะมะมายังมะมะนาวุณนาเวียนนาสถิตนาเสถียนนาเวียนมหานาการุโหติสัมโคโวนาวนนะุณนาเวียนนาสถิตนาเสถียนนาเวียนมหาอาคัชายะอาคัชัยเอหิกิตังปิยังมะมะมามายังมะมะ นักวนนัเวียนนัสถิตนัเสถียนัเวียนมหาอาคัจฉายะอาคัจฉิยิเอหิจิตตังปิยังมะมะมามายังมะมะนักวนนัเวียนนัสถิตนัเสถียนัเวียนมหาอาคัจฉายะอาคัจฉิยิเอหิจิตตังปิยังมะมะมามายังมะมะเฮียงอืมกูขอให้สู้ทั้งหลายจงรักจงคิดถึงกันจงกลับมาอยู่ด้วยกันรักกันจนวันตายนะสู้นะอืม Piyo tewa manu senang piyo permana mutemu piyo nakaso pananang penintri yang nama miang piyo tewa manu senang piyo permana mutemu piyo nakaso pananang penintri yang nama miang piyo tewa manu senang piyo permana mutemu piyo nakaso pananang penintri yang nama miang piyo tewa manu senang piyo permana mutemu piyo nakaso pananang penintri yang namami miang <coughs> om cak tu kon cama hayan tang prompak me surang yan tang san tang wi <coughs> om catu yan tang san tang wi ทุติยัมปิจตุโกนจามะหายันตังพรมพักเพริสวรังยันตังสันตังวิกลงเครสาธุสาธุโอมจตุโกนจามหายันตังวิกลงเครทุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังวิกลงเครตุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังวิกลงเคร ஓம் சதுकोण จา అకరసన్త ัง విక్రంకరే తృతీయం పి చతుकोण จా అకరసన్త ัง విక్రంకరే తత్తియం పి చతుकोण จా అకరసన్త ัง విక్రంకరే ఓం சதுकोण จా క ถา సన్త ัง విక్రంకరే తృతీయం పి చతుकोण จా క ถา సన్త ัง విక్రంకరే తత్తియం పి చతుकोण จా క ถา సన్త ัง విక్రంకరే โอมจตุโกนจามหายันตังวิก <T> ฺคลํเครตุต yeah. <set> ิยัม <keluar> ปิจตุโกนจามหายันตังวิกฺคลํเครตะติยัมปิจตุโกนจามหายันตังวิกฺคลํเครโอมจตุโกนจาอคระสันตังวิกฺคลํเครตุติยัมปิจตุโกนจาอคระสันตังวิกฺคลํเครตะติยัมปิจตุโกนจาอคระสันตังวิกฺคลํเครโอมจตุโกนจา Kata santang wikling kare tu ti iampi konca kata santang wikling kare ta ti iampi konca kata santang wikling kare om catuk konca mahayan tang wikling kare tu ti iampi catuk konca mahayan tang wikling kare ta ti iampi catuk konca mahayan tang wikling kare om catuk konca akara santang wikling kare tu ti iampi konca akara santang wikling kare ta ti iampi konca akara santang wikling kare โอมจตุกนจาคาถาสันตังวิกลงเครทุติยัมปิจตุกนชาคาถาสันตังวิกลงเครตติยัมปิจตุกนจาคาถาสันตังวิกลงเครเ่องโอมดำเนินพระสุกุตปุกพระมวลสำแดงพันอรายกระจายพระมนต์ดลให้ตื่นขึ้นโอมปุกปุกลุกลุกสวะหะเทเวเนเตมะอะอุอุอปปนักวิชายันเตโอมดำเนินพระสุกุตปรกพระมว์สำแดงพันอรายกระจายพระมนต์ดลให้ตื่นขึ้น โอมปุกปุกลุกลุกสวะหะเทวเนเตมะอุอุอะมะปนะวิชายันเตโอมดำเนินพระสุขกุจะปุกพระมนต์สำแดงพรรยากระจายพระมนต์โดนให้ตื่นขึ้นโอมปุกปุกลุกลุกสวะหะเทวเนเตมะอุอุอะมะปนะวิชายันเตเสียง มานะสัมภัวเยปริมานังมานะสัมภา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 วเย